ดอกไม้ เนนชาติ โรมเทียบมันเลยดิ อันนี้ปลาดอกไม้นี่ปลาซาก สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีทุกคนนะครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องคืนถิ่นวิถีใต้ครับ ก็วันนี้มาล้อมอวนปลาที่ปากคลองนาเลเหมือนเดิมนะครับ ลองชมคลิปอีกสักคลิปนะครับ ว่าได้ตัวไหมนะในตอนนี้อวนกำลัง อ่านานาลุงลุงกำลังเอาอวนลงแล้วนะครับ ก็อีกสักคลิปนะครับกับการวางอวนล้อมปลาชายทะเลนะครับ เดี๋ยวมารับชมไปด้วยกันครับผม ได้ตอนปลาอยู่นะครับถึงกับปล่อยอวนไปเรื่อยๆครับผม อวนจะปล่อยไปเป็นวงกลมนะครับ ก็วิธีหากินแบบนี้ก็ น่าจะไม่อดครับเพราะวาง วางหลายๆจุดครับผมแต่หลายรอบนะ ตรงนี้ไม่ได้ก็ไปอีกทีนึง โดดโดดโดดเต็มเลยโดดเต็มเลยในวงอวนนะ นะครับ ปล่อยไปเรื่อยๆครับผมปล่อยจนว่า จนว่าอวนจะเป็นวงกลมซึ่งก็ทีนี้คอยตลบกลับนะครับ ก็คลื่นลมสงบแบบนี้ก็ จะมีฝูงลูกปลาเล็กๆนะครับเข้ามารับน้ำตามปากคลองนะครับ อยู่ในวงไล่ตัวแล้วแหละ แต่โดดยุบยับยุบยับเลย ปลาบอปลาซ่า ก็รับชมไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับท่านผู้ชมครับ ครับตอนนี้ก็อวนก็ได้เป็นมาทับลิงทางทางซ่องหูเลยนะครับ เดี๋ยวมารับชมด้วยกันว่ามีจะมีปลาติดสักกี่ตัวครับ ฉุนมั้งยังอ่ะ น่าเดี๋ยววิ่งอยู่ไหนอ้วนลุยนู่นนู่นนู่นเดี๋ยวโดดยุบยับยุบยับ นู่นโดดเลยละโดดเลยละ ปลาบางตัวมันก็ฉลาดนะครับมันโดดข้ามอวนเลย เอาแต่ตัวติดติด โอ้นู่นโดดเลยละโดดเลยละ เอาโดดเลยละ เอาเอาโดดแล้ว ปลาได้โดด
หนานะแต่ว่ากว่านะ
ปลาบอกปลาซ่า
นี่เลยข้าวพูดนี่นี่นี่
เอาแต่ตัวติดเอาแต่ตัวติด โอ้จังกับจังกับหน้าว่าติดก่อนเติบก่อนนี่
หน้าเห็นมาเลย
นู่นตัวตานู่นโดดจังแล้วนู่น นี่ตอนนี้ผมซูมให้ท่านผู้ชมดูนะครับ โดนนะครับ ถ้าถ้าถ้าไม่โดนหน้าว่าติดกันได้เลย
หน้าแกวัน
อืมโดดเต็มเม็ดเลย โอ้ร่อยจังก่อนนี้ มาแล้วหนึ่งตัวมาแล้วหนึ่งตัว อยู่มันสี่เสียต่างๆนี่นะ
ตัวเล็ก
ปลาเสียดปลาเสียด
เสียตัวเล็ก
ครับมา รับชมยาวๆไปด้วยกันครับ
โดดกันเร็ว
ห้ามห้ามนะ
กันนู้
เละที่โดดกันที่ปลายวนเนาะ
เดี๋ยวผมว่าแกถึงโดดมากันแล้ว เนี่ยมันรำโดดกันเร็ว
เลยครับเลยครับโดดแต่ละเต็มเม็ดเลยครับโดด เอาแต่ตัวติดเอาแต่ตัวติด
เออแต่ตัวติดแอนปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวตัวไม่หลัง
นั่นนี่ นุกจังนุกจังโอ้เต็มเม็ดเลยในวนเดีย นี่ครับ
โอ้ยตกเล่นตกเลย
ลูกลูกปลาซากฟักตัวได้ก็มีพี่ นวงหนอกวนไปตวงเร็ว นี่ครับปลาติดมาเรื่อยๆนะครับ ครับปลาติดมาเรื่อยๆครับ โดมฟักตัวมาเลยฟักตัว ดอกตาดอกไม้
ดอกไม้
ดอกไม้ ต้ม นะครับ เลยครับโดดโอ้ยยานุกเกินนั่นปันนี้ ฟักตัวไรตัวพึด อืม ติดเต็มเม็ดเลยครับติดเต็มเม็ดเลยอืม อืม เนนจ้า โรม คลิปนี้สุดยอดเกินครับ
แข่งไกแข่งไก
สุดยอดเกินแข่งใกล้เพน โรม สุดยอดสุดยอดครับนี่ปากมังปากนั่งอย่างสมบูรณ์มากๆครับผม
เอาไหนนี่
อืม
เอาไหนเอา
เอาเลย
เอาไหนเอายืนไหนเลย
เลยครับเพื่อนๆครับ
ป้าดูนี่ดูนี่
นี่ออกหน่ออ้วนแล้วกันครับมี่นี่
มันมีมีหาเอา
โอ้ปลาสดๆ เป็นฟูงเลย
เฮ้ยมันฉุนถึงข้าวปากไปงูกันเลย โอ้นี่
อันนี้มีปลาหัวก็มีปลาหัว โอ้นี่ลูกโจมลูกโจม
โชว์มาโชว์มา
เข้าไปเข้าไปเข้าไป ไอ้ชี้ไป
ปลาโชมงามครับ
ไอ้ชี้ชี้
เอาเอาไอ้เอาย้อน
อันนี้ปลาแข็งไก่
เอา
อันนี้ปลาขี้เก่งขี้ตังนะ
ตัวเล็กๆน้อยมันจะมั้ง
ที่ตังไม่ต้องเอาที่ตัง
เออตั้งไม่ต้อง ตัวเล็กๆตัวนี้น้อยมั้ง
อืม สุดยอดสุดยอดครับ กิโลได้วะทีนี้
มีเป็นบันปลาเล็กปลาตัวเดียว
ไอ้นี่ ไอ้ทุ่งไอ้ทุ่ง
วัดเห็นไหม
ใต้ทุ่งที่ <laughs>
ตั้งเล็กไม่ต้องเก็บไม่ต้องเอา
เดี๋ยวไป
ถุงถุงถุง
ถุงไปเลยถุงถุงไปเลย
เดี๋ยวบัตรบัตรบัตร
ไอ้ทุ่งไอ้ทุ่ง เต็กเล่งเต็กเล่ง
ในวันนี้วะ
เรา
เนี่ย
ห้าเมตร
ได้เป็นเก้าโลสิบโลเลยทีเดียว
เราหาตัวเล็กนี้ปล่อยวัด เลี้ยงไว้ก่อน
ตัวเล็กๆกับร้อยนะครับตัวเล็กๆก็ปล่อยเอาแต่ตัวที่ขนาดที่
เด็กเร่งเด็กเร่ง
เล็กๆปล่อย คอยมองไหม
ไหนเอาจับเอา
ว่าไงดีนะกี่เก่ง
ถุงเพนี่
ปวดขาได้กี่เก่งนะ
ถุงเพ
ถอยถอยถอยไปยังถอย
ปลาอ้วนยังยาวจังกันนะ เลยแข็งไกลที่ครับเพื่อนๆครับ โอ้ สุดยอดไปเลยฟุ้งนี่ฟุ้งแข็งแข็งไกล
โอ้ยแต่ร้อยตรงนี้เยอะแล้วปั๊บปั๊บ
ผมหนัวปลาซ่าตอนเด็ก
มันก็
มัน
ต้องแข็งไกลเฟน
มันกันไกลๆไหนป่าซาโดดหมด
อืม
โดดหมดเลยป่าซาไม่
สุดๆกับเพื่อนๆครับ บันเทิงเลยคลิปนี้
เต็มเต็ม เราอัน
อันนี้ปลาที่ว่า
ยกไปเลย
กินไม่ได้ก็ออกนะครับตัวเล็กๆเกินก็ออกครับ
โอ้ยลงน้ำวัดตัวเดิม
สลิดีนสลิดีนนั่น สลิดีนนั่นในแถวสงขลาเขาเรียกปลาขี้ตังมา
มัน
ใช่ไหม
นี่บัน
นี่นะที่ตั้งมันมีสองแบบคือ
สลิด
ที่ตั้งนั่ง
เอ็นเล่นบางคนเรียกสลิดีนแต่ว่า
นี่นี่
นั่นนั่นไง
อ่า ลอยมันมั่ง แต่แค่ไม่ได้ขนาด เออ
อันนี้ปลาเนื้อเว้ย
ใส่เกลือกินด้วยปลานะ
อ๋อ
เนื้อเว้ย
เนื้อหมากเนี่ยนะนี่มันกับแข่งไก่นี่เนื้อหมากมัน
เลยครับท่านผู้ชมครับอันนี้ปลาซากหรือปลาฟักทั่วนะครับ
ตัวตัว นี่มันเล็กๆก็อย่าพักตัวหัวย่อยต้องอย่ามาตา
มัน
นุกกันคนกัน
มันมีสองแบบว่า
มันมันอย่างเงี้ยกัน
ทำน้ำแกงน้ำจีนกินด้วยเลยนี่ อันนี้อันซากอันนี้ซากเรื่องอันนี้
อืม
อันนี้ซากเรื่องตัวนี้ตัวที่ว่าน่ะจับ
อืม
มีซากเรื่อง
เออนะห้างมัน
ครับเต็มตัวมันยังไม่ใหญ่ดี
เอาวันนี้ไม่เอาอีกเหรอ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
อยู่นู่นกินแล้ว
อืม อย่าลักแต่คืนนะยุง
ยุ่งก็ไม่ยุ่ง
ทำไมยุง
เล่นเลย
อะไรก็แบบนี้
<laughs>
ยุงใหญ่แต่มันจานนั้น
มันช่วงนี้ยุ่งมาก
โอ้ ออกทีว่าสองร้อย ตายมาก ขึ้นมานานตายแล้ว
นี่นี่ปลานี่ใส่เกลือกินด้วยอยู่ไปนี่
มัน
ลูกเสียดนี่
นั่นเสีย
เดี๋ยวมันเลยดิ อันนี้ปลาดอกไม้นี่ปลาซาก
ตั้ง ตั้งเป็นโค้ง
แตกต่างกันปลาซากนี่ฟันคม
อืม
โอเคครับ
หัวหัวเรีย
อย่างอย่างอีกเยอะเลยครับผม
อืม
อย่างอีก
สีเดียว
ทีเดียวเป็นสิบโล ได้นะสิบโลได้เหม็นนะ
ได้ว่าได้
ได้กับว่า ก็ตอนนี้ก็ได้เก็บเก็บอวนนะครับเก็บตึงก็เดี๋ยวจะไปวางไปลอมถี่ไหมครับผม ก็บริเวณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวรับชมไปด้วยกันเลยครับ ยอดครับ ครับตอนนี้ก็ได้ถี่วางจุดไม่เหลือแล้วนะครับ นะครับก็ตอนแรกวางอยู่ ข้างบนนู่นนะครับตอนนี้ลงมาข้างหลังไม่ไกลครับผมมีกังหันลมผลิตไฟฟ้าของปากพนังนะครับ บรรยากาศของชายทะเล นี่ครับมันวางวางชุดแรกนะครับได้เป็นประมาณสิบโลนะครับสิบว่าเลยครับ เดี๋ยวมารับชมรอบต่อไปนี่ครับครับผม ครับตอนนี้ก็ ลุงลุงนานาก็ได้กำลังเค้นอวนข้าวมาแค่เรื่อยแล้วนะครับ ก็ก่อนนี้น่าจะไม่ไม่เยอะเหมือนรอบแรกนะครับเพราะว่า ฝูงปลา ไม่ไม่ได้เห็นฝูงปลานะครับอ่าแต่ว่าครั้งแรกกันจะเห็นฝูงปลา ถึงก็มันจะชัดเจนว่าครับว่าปลามีชั่วแต่ว่านี่เราว่างโดยที่ว่าไม่เห็นฝูงปลานะครับ มาลุ้นกันครับผมว่าจะได้ตัวมันรอบแรกไหมนะ ก็ยังไม่เห็นปลาโดดที่ครับผม น่าจะหน่อยนะครับวงนี้ ไปทำที่เดิมที่วันที่เดี๋ยวเดียว <laughs> ก็เพื่อนๆท่านผู้ชมที่ชอบคลิปแนวแบบนี้ก็ ฝากกดติดตามช่องคืนถิ่นวิถีใต้ด้วยนะครับ ใครที่กดติดตามแล้วก็ขอบพระคุณมากๆครับผม ติดอยู่ติดอยู่มั้งครับอ๋อไล่ตัวอยู่ไล่ตัวอยู่ อ่าไล่ตัวอยู่ นะครับ
ไอ้นี่มันเด็กยักษ์
ใช้ได้อยู่แหละ ใช้ได้ใช้ได้นี่ปลาบอกตัวใหญ่กันนู่น นี่ครับ ก็ถือว่าอย่างพานอยู่นะครับ
อันนี้มันโดดเอาเด็กก่อนโดดโดด
ครับแต่ว่าพิษกับคางแหลกคางแหลกครับเต็มย้อนเลย <laughs> สดๆจากทะเลอ่าวไทย โอเคนะครับเดี๋ยวกลับมาที่เกาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ลองดูกับผมว่าจะมีตัวเหมือนรอบแรกไหมนะ ครับก็ตอนนี้ผมว่าจะปิดคลิปเลยนะครับก็เดี๋ยวมาชมอาที่จุดแรกนะครับที่จุดแรกที่ได้ทีเดียวเป็นสิบว่าโลนะครับ ว่ารอบนี้จะได้สักได้สักกี่ตัวแล้วนะครับเดี๋ยวมารับชมมันไปด้วยกันครับผม โลมาเดี๋ยวจะโดดเลยโลมา ผมใส่แหวนเลนชัดเลย โลมาโลมา นู้ครับโลมาโลมาโลมา อะไรวะใส่ปลาปลาขาวลิง โลมาครับผมปลาปลาโลมาเดี๋ยวมาลองอยู่ปลาปลาคลองเลยครับผม นะครับ ปลาโลมาโอ้นู้ขึ้นเลยแล้วครับขึ้นเลยแล้วขึ้นเลยแล้วแต่ว่ากลองน่าจะสูงไม่เห็นนะครับแต่ว่า ลอมติดโลมาแล้วนุกเลย นี่นะครับ น่าจะโดนหลาวครับผมรอบนี้ปลานะน่าไล่ตัวหลาวครับผมมารับชมมันเลยครับ ปลาโลมายวงหนองนะครับไอ้ยานูอ่าผมเป็นช่องตัวนะครับเล็กๆเดียวนะมันขึ้นโด่งเลยครับ ถ้าเกิดว่าเป็นกล้องที่ว่าซูมได้ไกลๆคงจะเห็นชัดนะครับ ครับก็ตอนนี้ดึงอวนเข้ามาเรื่อยๆนะครับน่าจะมีปลาหลายตัวแล้วครับในวงนี้นะเราว่าเห็นโดดอยู่มั่งเล็กแต่เดียว ก็เริ่มเห็นปลาโดดปลาบอกนะครับมันโดดแข้งนะครับปลาบอกนะ ปลาบอกปลาซ่านะครับมันจะฉลาดครับผมมันจะโดดข้ามอวนเลยครับ
ถ้ารุมไม่ตายอ้วนโดนรุด
แต่ว่าก็เอาตัวที่ติดนะบางตัวมันก็ไม่โดดครับ
เออเออ
<laughs> โดดกลับมา โดดโดดข้าวกลับมา <laughs> แล้วบางตัวตกใจนะโดดข้าวกลับไปแล้วก็คลิปนี้ก็สนุกมากๆครับผม ก็ มารับชมวิธีการวางอวนกันด้วยกันครับผม อวนทับลิงนะ ก็วงก็เลื่อนเล็กเลื่อยเล็กเลื่อยแล้วครับ
ยัง
น่าจะเห็นอยู่นะครับภาพอาจจะย้อนแสงสักนิดหนึ่งครับผม
อ่ะอ่ะ งั้นผมมาขอถึงเราออกทั้งอย่างนี้
<laughs>
อ๋อ
น่าจะไล่ตัวอยู่ครับผม นู่นบอกโดนแล้วครับ ปลาบอกนี่จะลัด อ่าโดนแล้ว ไล่ตัวแล้วครับปลาบอกโดนออกไปเป็น ไล่ตัวมากๆครับผม
ผมไม่รู้ว่าตัดตั้งตัวนะ
ไล่ตัวไล่ตัว โอ้พลาดแล้วครับรอบนี้พลาดแล้ว
เออเออจะเป็นโดนนะ
พลาดแล้วพลาดแล้วครับผมปิดคลิปได้สวยงามมากเลยครับ
เออนี่กล่าวว่า
ปลาบอกตัวสวยจังครับ นี่บอกล้วนๆเลยครับรอบนี้
เอออันนี้ไม่ขายล้วนเลยนี่
สุดยอดสุดยอด
เอออันนี้ปลาบอกสวยๆ นี่ มานี่มึงไปเราแม่งจุดโดดไม่เร็ว ผมมาสีสีตั้งเอาให้มากันนะ
พลาดเลยพลาดเลย
ป้านป้านทีนี้จะไอ้จะไอ้จะได้
ครับก็ท่านผู้ชมก็ได้รับชมวิธีห้ากินนะครับวางอวนทับลิงนะครับ ก็คลิปนี้ก็สวยงามมากๆครับผม ครับก็คลิปนี้นะครับ ก็จบไปโดยดีครับผมขอปลาก็ได้เยอะเลยครับ ก็ขอบคุณมากๆครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ผมก็ปิดปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ